มาจดตัวเลขของผมหน่อยมาใครชอบเดี๋ยวเอาไปเป็นแนวทางก่อนแต่ถ้าชอบก็ลองจดไว้ดูตัวเลขนะพร้อมจดหรือยังเดี๋ยวมีกระดิ่งก่อนเดี๋ยวแบตหมดนะเดี๋ยวแบตหมดเพราะว่าแบตเหลืออยู่ 30% พร้อมจดนะพร้อมจดนะพร้อมจดไว้ก่อนอย่าเพิ่งเชื่อผม58ครับ58นะไปบนและล่าง57ครับ78 19 01 09จริงๆเนี่ยมันมีเลข00นะผมตัดทิ้งมันคงจะไม่มาเบิ้ลมั้งถ้าใครชอบก็เอานะ <laughs> มันจะหลายตัวไง1 2 3 4 5 6 6 คู่ 6 คู่นี้นี่มีใครชอบบ้างพิมพ์มาหน่อยนะครับ58 57 78 19 01 09มีตัวเลขที่ น่าจะมาก็คือมี0มี7และมี8ถ้าเลข3ตัวเนี่ยผมชอบเอา780แล้วก็019แล้วก็191ครับ เอาฟังอีกรอบนะถ้าเลข3ตัวของผมนะไม่รู้จะมาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่780 019แล้วก็191ให้ก่อนหมู่เลย นะให้ก่อนหมู่ เอาฟังอีกรอบฟังอีกรอบเลข2ตัวและเลข3ตัวเลยไปแบบเร็วๆ58ครับ57ครับ78ครับ19 01 09เลข3ตัว780 019 191ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางนะไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหน ไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ย ที่ดูอยู่ชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกมาหน่อย คอมเมนต์บอกมาหน่อย ทั้งหมดทั้งมวลทั้ง6ตัวแล้วก็3ตัว3คู่3ชุดเนี่ย2ตัวจะเป็น6คู่ นะ เอาชอบ99 90 00ยังมีคนชอบ00อยู่ผมตัดออกแล้ว00เพลินๆอยู่ออกเลย <laughs> ตัดออกทีไรมัน จะออกตัวตัดออกทุกทีนะไม่อยากจะตัดหรอกแต่ว่า ผมว่าหลายคนก็คงจะไม่ชอบ00น่ะมันเป็นตัวอะไรที่แบบมันออกยากอ่ะ มันออกยากมากเอาตัดทิ้งเลยดีกว่าแต่ถ้าใครชอบก็ตามได้ไม่มีปัญหาเราไปซื้อทิ้งไว้ลอตเตอรี่เนาะ <laughs> ใครชอบ01บ้าง09มีคนชอบอยู่นะ เลิกตามน้องพิมพ์แล้วหรือคะยังไม่ได้เลิกครับแต่ว่าไอ้งวด2งวด